สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดกันเรื่องของการ ดูรูปให้ชัดเจนนะครับ ไม่มีอะไรมากวนตากวนใจเนาะก็คือทำทุกอย่างให้มืดหมด แต่ว่าทุกอย่างที่เป็นภาพหรือว่าอะไรที่เราต้องการมองจะเห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ ถึงตั้งชื่อว่าจะมืดแค่ไหนใจใจก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ ก็โอเค กลับไปที่ทางหน้าตาของ แฟมเนาะโอเค แล้วก็เลื่อนรูปไปมานะครับ อย่างรูปเนี้ยผมเลื่อนมาโอเค ผมดูรูปนี้เนาะอย่างรูปเนี้ยครับ ผมจะดูรูปเนี้ย ผมก็กดได้เลยครับ จะเป็นใน Library ก็ได้ใน Develop Module ก็ได้เนาะรูปนี้นะครับ ถ้าผมต้องการดูรูปนี้ ผมก็กด อยากเห็นไม่มีอะไรที่มันมากวนตากวนใจ เช่น ไม่ต้องอยากเห็นตัวนี้ Library นะครับ ไม่อยากเห็นมันกดออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ยังดูแล้วแบบบางทีมันมีอะไรมาเกะกะสายตาเนาะ มันก็เลยเนี่ยปิดไปแล้วเนี่ยมันก็เกะกะสายตามีนู่นมีนี่กวนตาเนาะ นะครับ ผมก็มันจะมีวิธีของเขาอยู่นะครับ ก็คือกดตัว L ไป ในคีย์บอร์ดนะครับ ตัว L กดตัว L ปุ๊บ Light Out เนาะเขาเรียกว่า Light Out นะครับ กดตัว L จะเห็นว่ามันมืดไป แต่ก็จะเห็นไอตัวค่าต่างๆ จางๆเนาะกดตัว L ซ้ำอีกทีนึงมันจะมืดสนิทไปเลย เห็นไหมครับ มันจะมืดไปเลยเหมือนเราดับไฟห้องมืดตื้อๆเลยนะครับ ปิดหน้าต่างทุกอย่าง ปิดม่านทุกอย่างมืดหมดนะครับ เหมือนอยู่ในห้องมืดเลย กด L ทีกลับมาเหมือนเดิม คือมันจะมี 3 จังหวะเนี่ยครับ ปกติจังหวะปกติเนาะเอาว่าทำงานปกตินะครับ กด L แบบเฮ้ยอยากเห็นรูปว่า ถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรมากวนตาเนี่ยจะเป็นยังไงให้กด L อีกทีหนึ่งปึ๊บ นี่จังหวะที่2เนาะก็จะเห็นลางๆนะครับ เห็นลางๆตรงนี้ นะครับ ก็นิดหน่อย ก็เผื่อจะเอาไว้ปรับแต่งภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กด L อีกทีนี่คือแบบอยากเห็นเต็มๆเลย ฉันอยากเห็นเต็มๆเลยนะครับ ว่าไม่มีอะไรมากวนจริงๆ ให้ทุกอย่างมันมืดหมดยกเว้นรูปนะครับ พอทำอะไรเสร็จแล้วเฮ้ย ยังติดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กด L อีกทีหนึ่งอย่างนึงเนี้ย ยกตัวอย่างเนาะผมปิดทุกอย่างหมดแล้ว แล้วผมอยากเห็นว่า before after เป็นยังไงจำได้ไหมครับ before after เนี่ย มันคืออันไหนนะครับ เนี่ยปกตินะครับ แต่ before after เนี่ยมันต้องไปทำที่ใน develop module เนาะผมก็เข้าไปกดตัว D ปุ๊บเข้าไปที่ develop module นะครับ โอเค develop module แล้วนะครับ ผมกดปิดไฟใช่ไหมครับ กดปิดไฟอีกทีหนึ่งโอเค เห็นไหมมันก็จะต่างเห็นไหมครับ กดแล้วเนี่ยจางๆ กดอีกทีให้มันมืดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็กด before after อย่างนี้ครับ กดตัว Y ใช่ไหมกดตัว Y ปึ๊กเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมี before after ให้ดูอย่างชัดๆ ไม่มีอะไรกวนตากวนใจเนาะ กด Y อีกทีหนึ่งกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าผมอีกวิธีหนึ่งที่สอนไว้ในคลิปก่อนก็คือให้กดตัว backslash เนาะเนี่ยครับ backslash ที่เป็นขีดอยู่ตรงเหนือ enter ใต้ backspace นะครับ ข้างตัวขอขวดตรงข้างๆลอลิงเนาะ เนี่ยครับ กดไปเนี่ยเห็นไหม before after เห็นไหมครับ before เนี่ยผมก็ดูอ๋อมันมีอะไรที่ผมต้องทำอีกไหมไอ้นี่กวนตาไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ผมลบ ขยะไปอันนึง ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงไหนที่ยังอยากต้องทำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนที่เราเช็ครูปอะครับ เหมือนการเช็ครูปก่อนจะ เซฟออกมา export ออกมาเนาะอย่างเงี้ยนะครับ L โอเคเนี่ยครับ ก็จะ3จังหวะเนาะ จังหวะหนึ่งคล้ายๆว่าหรี่หรี่นะครับ เปิดไฟเบาๆ อีกจังหวะนี้คือปิดไฟไปเลย จังหวะนี้แบบนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยผมก็ไม่อยากปิดไฟให้มันหรี่ๆแบบนี้ให้มันน้อยเนาะ มันไม่เห็นอะไรเลยนะครับเราเข้าไปตั้งได้ที่ edit preference ถ้าเกิดเป็น Mac ก็ Lightroom Preference นะครับ Lightroom Classic Preference ปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วเข้าไปที่ Interface นะครับ เข้าไปที่ Interface เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย Light Out เห็นไหมครับ <coughs> ให้สีเป็นอะไรนะครับเนี่ยสีสกรีนไอ้สีสกรีนคือสีนี้ นี่อย่างนี้นะครับ Dim Level คือเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือเมื่อกี้มันปิดไปเลยก็สีดำใช่ไหมถ้า Dim Level ก็ 80% นี่เป็น default ของมัน แต่ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาบางคนที่ผมรู้จักหรอก จริงๆผมก็เห็นว่าเขานะครับ ก็คือเขาจะไม่ดำขนาดนี้ เขาจะ 50% 70% อย่างเงี้ย แบบนี้ เพราะว่าอะไรเนี่ยนะครับ ปิดไปนะครับ แล้วกด L ดูปุ๊บ มันคือเทาๆเห็นไหมผมยังสามารถมาปรับค่าอะไรได้ เห็นจางๆเนี่ยครับ มาปรับนู่นปรับนี่ได้ ก็ยังปรับเนี่ย ผมก็ยังมาใช้ตัว control ไอตัว adjust point เนี่ย ปรับสีได้อย่างเงี้ยครับให้มันสด รู้สึกให้มันสดมากขึ้น หรือให้มันจืดลงอะไรเงี้ยนะครับ ผมสามารถปรับได้ หรือว่าผมเข้าไปที่ hue บอกเปลี่ยนสีฟ้าอีกนิดนึง ให้สีมัน เป็นออกอย่างนี้ นี่อย่างนี้หรือให้มันเข้มเป็นอีกสีหนึ่งเป็นออกติดทางม่วงอะไรเงี้ยนะครับทำได้เห็นไหม เนี่ย ผมก็สามารถจะมาปรับอย่างเงี้ยครับ ให้สีมัน ออกเหลืองหรือออก ไปทางแดงขึ้นอะไรเงี้ย คือมันสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนเครื่องมือได้ คือคล้ายๆหรี่สีมันหรี่ความสว่างมันไม่มากวนตาเนาะ ถ้าอยากดูจริงๆก็กด L อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้คือมืดไปเลย เนี่ยครับ ก็จะมี 3 จังหวะอย่างเงี้ยครับ เปิดไฟหรี่ไฟปิดไฟ แล้วกลับมาเปิดไฟเนาะโอเค มีอีกอันหนึ่งซึ่งใช้เช็ครูปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นี่ก็คือไม่ได้อยู่ตรง Light Out แล้วแต่อยู่ตรง Full Screen นะครับ Full Screen คืออยากดูรูปแบบเต็มเต็มจอเลย ไม่มีขอบไม่ต้องมาเห็นแค่นี้ไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับ อยากดูเต็ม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 ไม่มีอะไรมากวนตา กดตัว F ถ้าเป็นภาษาไทยก็คีย์บอร์ดตัวดอเด็กนะครับ F ปึ้งเนี่ย มันก็จะจัดการเต็มจอให้เราเต็มที่เลยนะครับ เต็มที่นะครับ ผมขอปิดไอ้ข้อความนี้ไปก่อนเนี่ยกด F เนี่ยนะ ผมเข้าไปนี่นะครับ กด Light Out เห็นไหมหรี่ใช่ไหมครับ กด F เนี่ยปึ๊บเห็นไหมครับ ผมสามารถจะ full screen ดูแล้วกด F อีกทีก็กลับมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราสาอย่างนี้นอกจากนี้เรายังซูมดูได้อีกนะ เนี่ยผมก็สามารถซูมเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไงเผื่อจะ sharpen จะลด noise จะอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเราปรับแต่งแรงๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยจะได้ทำงานได้สะดวกนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในการเช็คภาพกันเนาะนะครับ ตรงนี้เป็น trick การใช้เครื่องมือนะครับไอ้เรื่องการปรับแต่งภาพหรือการทำโทนสีทำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะทำเป็นอีกซีรีส์หนึ่งแต่ซีรีส์นี้จะเป็นเรื่องของการ trick การทำให้เช็ครูปหรือประหยัดเวลาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะซีรีส์ basic นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรอยากถามเขียนมานะครับ เขียนคอมเมนต์มาเลย ถามมานะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงกดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้ผมด้วยกดแชร์ ให้เพื่อนๆรู้นะครับ จะได้รู้จักกันเยอะๆขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างเครือข่าย เป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็สมัคร channel ผมไว้อย่างเงี้ยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ว่าเผื่อมีเนื้อหาใหม่จะได้รู้ เผื่ออยากรู้จะได้น่าสนใจจะได้เข้ามานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับกดแชร์ให้ด้วย ถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบอยากจะให้กำลังใจผมก็ QR นี่เลยครับ เข้าไปจะช่วยโอนเงินให้จะขอบคุณมาก หรือไม่ก็ติดต่อให้ส่วนตัวก็ได้นะ รู้สึกว่าไม่ต้องผ่านตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันทูน่าวันนี้สวัสดีครับ